สวัสดีครับกลับมาพบกับมวยไทยซุปเปอร์สตาร์กันอีกครั้งครับ ในวันนี้นะครับก็จะเป็นเกมการชกของจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์อีกครั้งนะฮะ ในคลิปที่แล้วนี่กล่อมคู่ชกหลับคาตีนมาแล้วนะฮะ ก็จอมโหดครับกำลังไหว้ครูอยู่บนเวทีในขณะนี้นะ บนพื้นเวทีครับ เป็นเครื่องดื่มแสงทิพย์ฮะ เป็นเครื่องดื่มทำลายการทรงตัวในอดีตของไทยเรานะฮะ ก็ดื่มไปแล้วก็อาจจะทำให้การทรงตัวในการเล่นเซิร์ฟสเก็ตดีขึ้นก็ได้นะครับไม่แน่ มาดูกันว่าไฟต์นี้จะเป็นอย่างไรครับเป็นการชกที่ฮัมบูร์กประเทศเยอรมนีนะครับไม่ทราบวันเดือนปีนะฮะ ชกกับเรนัลโดมอริสนะฮะเป็นนักชกผิวสีครับ มาดูนะครับไฟต์นี้จะเป็นอย่างไรครับเป็นกติกามวยไทยนะฮะสามารถสอกได้นะครับ เรียกได้ว่าบนเวทีนี้จัดเต็มครับโฆษณาไทยล้วนๆนะฮะ บริเวณมุมก็มีสกรีนคำว่าที่ไหนก็มีหงส์ และบนพื้นผ้าใบเวทีครับ เครื่องดื่มแสงทิพย์ เครื่องดื่มอะไรไม่รู้นะฮะ <laughs> มาดูยกแรกครับ
Le 22 avril de l'an dernier,
เตะขวาล่างก่อนเลยครับเจาะยางไปทีนึง
affronte Mohamed Habib dans la catégorie des welters.
มอลลี่ก็เขี่ยคืนไปทีนึงเหมือน
Là, il fait
กันเตะคืนอีกทีนึงหนักๆครับน่าเล่นขาครับ
ses débuts dans la catégorie des moyens. Maurice qui a revêtu une
ดูทรงแล้วน่าจะเหมือนเดิมครับ
culotte rouge,
เล่นขาพะวงแล้วอาจจะเล่นสูง
alors que le Thaïlandais
เอามีครับหมัด
culotte blanche et verte.
กระแทกยับฮะ เอาอีกแล้วครับมาหมัดดีครับมอริส
Départ
ตีเขามามีศอกด้วย
de Maurice, parti en attaque de poing.
เจาะยางทีครับจอมโหด โหมอริสนี่ร่างกายกำยำเลยฮะ ดู
Maurice qui reste sur une bonne victoire le 14 octobre dernier
มัด กล้ามนี่เรียกว่าเน้นๆครับสวยงาม
au Spot Karlsruhe à Amsterdam.
โอ้ยต้องระวังหมัดครับขวาตรงครับเกือบไปครับจอมโหด
Il avait triomphé devant 3000 de ses compatriotes de Naronscheid, faut dire modeste Thaïlandais. Son but à Renaldo, eh bien, c'est rencontrer Antoine Driff du Chakuriki pour le titre européen.
ยังจดจดจ้องจ้องครับตอนนี้อ้าวเจาะ ยางอีกทีนึง
Mais ce qu'il voudrait surtout, c'est retourner après enfant dans ses îles,
เล่นให้พะวงไปก่อน
se construire une maison sur la plage et puis monter son école de boxeur.
เดี๋ยวอาจจะมีขึ้นสูงอีกทีนึงครับเหมือนไฟท์ที่แล้ว
Il s'est préparé spécialement pour ce combat
ครับ แหมมอริสเตะลำตัวยังติดแขน
avec Yvan Hippolyte,
จอมโหดจ้วงขวาไม่โดนคล่อม
numéro 1 en super moyen,
ไปครับเอาละวงใน
qui est un spécialiste des low kicks.
ทำไงกัน ล็อกคอได้ครับมอริสตีไปทีนึงจอมโหดศอกมา
Tentative de position préférentielle favorable dans
มอริส หนีออกมาได้ก่อน เตะเจาะยางอีกทีนึงฮะ
le Verco. Et le Thaïlandais a repoussé Maurice.
โดนเน้นๆไปหลายทีแล้วครับโดนเจาะยางครับมอริส
Des petits coups avec les jambes d'Adisak,
กระแทกยับกันฮะ
destinés à détourner l'attention du Néerlandais.
มอริสเตะซ้ายวืดไปครับจอมโหดเขี่ยเจาะยางไปเรื่อยฮะตอนนี้ อ๋อต้องระวังหมัดเลยครับมาริสมาครับมามอริสเข่าทีนึงล็อกคอโอ้ฟันศอก เตะปั๊บเอ้าโอ้โหเต็มแข้งเต็มข้อครับล่วงเลยครับกรรมการโบกมือไปเลยฮะยุติการชกครับ
De Renaldo Maurice.
จอมโหดนี่กระโดดดีใจเลยฮะโอ้โหเรียกว่า
Isaac.
ขึ้นข้างบนทีเดียวครับ
Renaldo Maurice KO immédiatement.
เต็มเต็มเลยฮะเต็มแข้งเต็มตีนฮะ ก็
Ah, il faut se méfier du travail des pieds
เรียบร้อยครับน็ อกไปในยกที่1ครับเตะก้านคอครับ
des Thaïlandais. Quel coup circulaire d'Adisak.
แม่เขี่ยล่างให้พะวงมาหลายทีครับขึ้นบนทีเดียวครับ
C'est un one punch hitter sans conteste. Il en possède en tout cas le secret.
มอริสก็
Timing
เรียกว่า ยืนขึ้นได้แล้วครับแต่ยัง
sur ces terribles coups de pied circulaires.
เมาอยู่ฮะ มาดูดีกว่าครับเกิดอะไรขึ้นครับภาพช้านะครับจังหวะที่มอริสกระชากเข่าแล้วก็ฟันศอกนี่แหละฮะ พอผละออกมาได้จอมโหด ขึ้นข้างบนเลยครับเตะก้านคอเข้าไปครับแหมมันเต็มแข้งเต็มตีนดีจริงๆฮะมอริสก็ลงไปฟุบหลับคาโลโก้แสงทิพย์เลยนะฮะโอ้โห ตอนนี้ก็ยังยืนออแออยู่ฮะ ไม่เมาไม่เมาบอกว่ากูไม่เมา ก็เป็นนั้นว่าจอมโหดชนะในไฟต์นี้ไปแล้วก็นี่ครับได้ถ้วยรางวัลไปด้วย ก็ถ้าชื่นชอบสไตล์ในการทำคลิปในการวิเคราะห์เรื่องต่างๆเกี่ยวกับมวยไทยนะครับก็อยากจะให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ในคลิปถัดไปครับก็มีของดีที่จะนำเสนอแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ